วันหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ขณะที่ เจ เค Rowling นั่งรถไฟจากแมนเชสเตอร์มาลอนดอน เธอเกิดแนวคิดเรื่อง Harry Potter ขึ้น และเมื่อรถไฟมาถึงสถานีคิงครอส เธอก็รีบตรงกลับบ้าน และบันทึกความคิดนี้ลงบนกระดาษทันที ห้า ปีหลังจากนั้น Harry Potter เล่มแรกก็ถือกำเนิดขึ้น ปัจจุบัน Harry Potter ขายได้มากกว่า หกร้อย ล้านเล่ม แปลไปแล้วมากกว่า แปดสิบ ภาษา นอกจากนั้น หนังสือยังได้รับการดัดแปลง จนกลายเป็นภาพยนตร์แฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ปฏิเสธไม่ได้ว่า Harry Potter กลายเป็นภาพยนตร์และนิยายที่เป็นที่รักของนักอ่านและคอหนังทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่คนดังจากหลากหลายสาขาอาชีพ ทั้งที่เปิดเผยตัวตนและยอมรับ หรือแม้แต่บางคนที่แอบเปิดอ่านอย่างหลบซ่อนก่อนนอนทุกคืน คลิปนี้ครับ แอดจะพาทุกคนไปดูสิว่า คนดังคนไหนบ้างที่ออกมายอมรับว่าคลั่งไคล้และขอถวายตัวเป็นแฟนคลับ Harry Potter แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะ Super Thanks ก็ได้นะครับ เซนเดยากับทอมฮอลแลนด์ คู่รักทั้งในจอและนอกจอ อย่างเซนเดยาและทอมฮอลแลนด์ ทั้งสองเป็นแฟนตัวยงแฮร์รี่พอตเตอร์ โดยเฉพาะทอมฮอลแลนด์ หนุ่มอังกฤษบ้านเดียวกับแฮร์รี่ ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ เขาได้ไปพูดคุยและให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Radio วัน ทอมบอกว่าผมยอมรับว่าผมหมกมุ่นอยู่กับแฮร์รี่พอตเตอร์ และเชื่อเถอะผมคิดว่าผมน่าจะรู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์มากกว่า เจ เค Rowling แน่นอน แถมเขายังเคยยอมรับแบบตรงๆว่าเขาเคยตกหลุมรักเอมมาวัตสันในชุดเดรสสีชมพูจากภาคถ้วยอัคนีอีกด้วย
I think I might know more about Harry Potter than J K Rowling. I'm like obsessed with Harry Potter. Growing up as a kid, it was my favorite thing ever.
ในขณะที่เซนเดยารายนี้อาจจะโดนป้ายยาจากแฟนหนุ่มครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า เธอให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร InStyle เธอบอกว่าบางคนชอบนั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ แต่สำหรับฉัน การดูแฮร์รี่พอตเตอร์วันละครั้ง คือการทำสมาธิของฉัน มันทำให้ฉันสงบลงได้ และนั่นคือสิ่งที่ฉันทำ แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนว่า อย่ามาที่บ้านฉันถ้าคุณไม่ต้องการดู เพราะฉันกำลังจะเปิดมันอีกครั้ง หรืออย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งเซนเดยากับทอมฮอลแลนด์ ทั้งสองไปให้สัมภาษณ์ที่ บี บี ซี Radio วัน ทางรายการให้ทั้งสองเล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับสัตว์วิเศษชนิดต่างๆ ในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์ และทั้งคู่ก็ตอบคำถามทุกข้อได้อย่างถูกต้อง
What is the name of Neville Longbottom's pet toad?
I know it.
Trevor!
Oh my.
เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ ปี สองพันสิบสอง เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ ให้สัมภาษณ์กับ The Daily Beast เธอยอมรับว่าเธอทั้งรักทไวไลท์และแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอบอกว่านิยายแวมไพร์เรื่องดังเป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยม แต่สำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอบอกอย่างจริงใจว่า แต่ฉันคลั่งไคล้แฮร์รี่พอตเตอร์มากกว่า ฉันจำได้ทุกคาถาในนั้น และวางแผนจะอ่านมันซ้ำอีกรอบ ถึงแม้ฉันจะอ่านจบมา สามสี่ ครั้งแล้วก็ตาม นั่นคือบทสัมภาษณ์เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ แต่อีกหนึ่งทศวรรษต่อมา ความรักที่เธอมีต่อฮอกวอตส์ยังคงอยู่ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอไปออกรายการ The Late Show with Stephen Colbert เธอบอกว่า ฉันกระหายที่จะอ่านมันทุกเล่มในวันหยุดของฉัน ทันทีหลังจากวันขอบคุณพระเจ้าก็เป็นเวลาของแฮร์รี่พอตเตอร์
I inhale all the Harry Potters as soon as the day after Thanksgiving. It's Harry Potter time.
Oh, that's Christmas. Oh, that.
คิดแฮริงตัน ในขณะที่ตัวเขาเข้าไปอยู่ในนิยายเรื่องดังอย่าง Game of Thrones แต่ลึกๆแล้ว นักแสดงหนุ่มคิดแฮริงตันคลั่งไคล้แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่เบากว่าใครหน้าไหนเหมือนกันนะ ในปี สองพันสิบเจ็ด คิดแฮริงตันให้สัมภาษณ์กับ The Cut เขายอมรับว่าหนังสือชุดแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นหนังสือที่ใช้ได้ทีเดียว เขาบอกอีกว่า แน่นอนว่าผมต้องอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ ไม่มีใครอยากอยู่ฮัฟเฟิลพัฟหรอก เรเวนคลอก็น่าเบื่อ ส่วนสลิธีรินก็เต็มไปด้วยพวกโรคจิต คิดแฮริงตันยังเสริมอีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมอยากเป็นคนดีหรือคนเลว ผมรู้แค่ว่าผมอยากถือไม้กายสิทธิ์ ผมมักจะวาดภาพตัวเองตอนถือไม้กายสิทธิ์ ผมเห็นเรฟไฟส์ทำอย่างไรตอนที่เขายกไม้กายสิทธิ์ขึ้น และนั่นคือสิ่งที่ผมจะทำ
I always wanted to be in a Potter movie. I wanted to be Harry Potter.
นอกจากนั้นคิดแฮริงตันยังเคยเอ่ยปากชื่นชม เจ เค Rowling เขาคิดว่าเธอยอดเยี่ยม และเขาก็หวังเล็กๆว่าอยากจะมีส่วนร่วมในหนังชุด Fantastic Beasts สักภาคก็ยังดี ซึ่งนั่นคือบทสัมภาษณ์ในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่สัตว์มหัศจรรย์ภาคแรกออกฉาย เดรก แรปสตาร์ตัวท็อปแห่งวงการอย่างเดรกก็คลั่งไคล้แฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด เดรกบอกกับ The Hollywood Reporter เขายอมรับว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา นอกจากงานเพลงแล้ว เขาเอาเวลาที่เหลือทั้งหมดออกตามหาหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับตีพิมพ์ครั้งแรก เขาอยากได้มันมาครอบครองมากๆ ซึ่งในตลาดณตอนนั้น ฉบับที่ตีพิมพ์ครั้งแรก มีมูลค่าเล่มละ หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราวๆประมาณ ห้าล้านห้าแสน บาทเลยทีเดียว และเมื่อเดรกถูกถามว่าเขาคุ้นเคยกับนิยายชุดนี้มากน้อยแค่ไหน เขาก็ตอบคำถามด้วยรอยยิ้มกว้างว่า ใช่ ผมอ่านมันทั้งหมดทุกเล่ม Shawn Mendes นักร้องหนุ่มมากเสน่ห์ Shawn Mendes ก็เป็นอีกคนที่หลงใหลในจักรวาลเวทมนต์ ปี สองพันสิบแปด เขาไปออกรายการ The Late Show with James Corden ในช่วงยอดฮิตอย่าง Carpool Karaoke และเมื่อเจมส์คอร์ดอนพยายามถามเขาว่านายหลงใหล Harry Potter ใช่ไหม Shawn Mendes พยายามปฏิเสธ แต่ภาพที่เห็นในรายการกลับตรงกันข้าม ลิงก์รายการอยู่ใต้คลิปตามไปดูกันได้ครับ เป็นบทสัมภาษณ์ที่ทั้งตลกและน่ารักมากๆ
You're like a proper super fan.
No, I mean, I'm, I'm like a fan. I, I like it, but I'm not like, you know, crazy obsessed with it.
เบลค ไลฟ์ลี เบลค ไลฟ์ลีภรรยาแสนสวยของเดดพูลไปออกรายการ The Tonight Show Starring Jimmy Fallon แล้วแฟนๆ ก็ค้นพบว่าเบลค ไลฟ์ลีไม่ใช่แค่แฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ทั่วๆ ไปนะครับ เธอต้องเล่นเกมที่ชื่อว่า Know It All เป็นเกมที่ต้องตอบชื่อตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ที่คุณรู้จัก ในขณะที่จิมมี่ฟอลลอนตอบชื่อตัวละครหลักอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ รอนวิสลีย์และเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ แต่เบลค ไลฟ์ลีเธอตอบชื่อตัวละครที่ลงลึกและยากกว่าจิมมี่มากๆ อย่างเช่นคอร์เนเลียส ฟัด โดโลเรส อัมบริด อากัส ฟิลและบัคบิ๊ก
Harry Potter.
Uh, uh, Professor Umbridge.
Hermione.
Cornelius Fudge.
Ron Weasley.
Buckbeak.
มาโก ร็อบบี้ บาร์บี้แสนสวยอย่างมาโก ร็อบบี้ก็เป็นแฟนตัวยงของนิยายชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ ตอนที่เธอกับรามี่มาเล็กเดินสายโปรโมทหนังเรื่องอัมสเตอร์ดัม ทั้งสองนั่งให้สัมภาษณ์กับ Lad Bible ที วี และเล่นเกมที่ชื่อว่า Do You Even Know Me คำถามมีอยู่ว่า หนังสือชุดเรื่องโปรดของฉันคือเรื่องอะไร มี สาม ตัวเลือกก็คือ หนึ่ง Twilight Saga สอง Fifty Shades และ สาม Harry Potter ซึ่งคำตอบก็คือ Harry Potter นั่นเอง
A, The Twilight Saga.
Mm.
B, Fifty Shades. C, Harry Potter.
It's Harry Potter.
I know, I was too easy, that one.
Too easy. You
แต่ความเนิร์ดของมาโก้ ร็อบบี้ที่มีต่อแฮร์รี่พอตเตอร์ยังมีอีกนะครับ เธอยอมรับว่าเธอเข้าไปในเว็บ Pottermore เพื่อทำแบบทดสอบว่าเธอควรอยู่บ้านหลังไหนในฮอกวอตส์ แบบทดสอบนั้นส่งให้เธอเข้าไปอยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟ ตอนแรกเธอก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับ เพราะเธออยากอยู่กริฟฟินดอร์มากกว่า แต่ภายหลังเธอก็ยอมรับได้ เธอคิดว่าฮัฟเฟิลพัฟมีแต่เพื่อนที่ซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียร และทำงานหนัก แถมยังมีสมาชิกอย่างเซดริก ดิกอรี ซึ่งเป็นตัวละครชายที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเธอ และด้วยความบังเอิญ ทอมแอคเคอรีสามีของมาโก้ เมื่อตอนยังเด็กเขาเคยเล่นเป็นตัวประกอบนักเรียนฮอกวอตส์ในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาค หนึ่งถึงสาม จะเห็นแวบๆ ในภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน ฉากบักบิ๊กตอนต้นเรื่อง เลียมเพนกับไนออล ฮอแรนสองหนุ่มอังกฤษจาก One Direction แน่นอนว่าพวกเขาโตมาพร้อมกับนิยายชุดที่แสนโด่งดังอย่าง Harry Potter ปี สองพันสิบห้า เลียมเพนฉลองวันเกิดปีที่ ยี่สิบสอง ของเขาด้วยเค้กแฮร์รี่พอตเตอร์แสนสวย และ สาม เดือนหลังจากนั้น เขายอมรับกับ Radio one Breakfast Show เขายอมรับว่าเขาลงทุนควักเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อเอาไปซื้อรถ Ford Anglia รถของครอบครัววีสลีย์ที่ใช้ถ่ายทำในภาคห้องแห่งความลับ เขาบอกว่า ใช่ครับ ผมซื้อรถของแฮร์รี่พอตเตอร์และเอามันมาวางไว้ในสวนของผม ส่วนไนออล ฮอแรนย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ เขายอมรับกับแฟนๆ และโพสต์ข้อความหนึ่งลงทวิตเตอร์เขาบอกว่า ผมจะไม่โกหกนะ ตอนนี้ผมหมกมุ่นอยู่กับแฮร์รี่พอตเตอร์ ผมดูจบไปแล้ว ห้า ภาคภายใน สาม วัน นับตั้งแต่วันที่ผมไปทัวร์ที่สตูดิโอ อารีอานา แกรนเด นักร้องสาวเสียงสวรรค์สร้างอย่างอารีอานา แกรนเดก็คลั่งไคล้แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่เบาเหมือนกัน เธอตั้งชื่อน้องหมาแสนรักของเธอทั้ง สาม ตัวว่าซีริส แบล็ก สเนป และลิลลี่ ซึ่งเป็นชื่อที่มาจากตัวละครโปรดของเธอ เซเลนา โกเมส ไม่มั่นใจว่าเซเลนา โกเมสเป็นแฟนตัวยงแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด เซเลนาเคยทวิตข้อความว่าเธอกำลังสนุกสนานอยู่กับแก๊งเพื่อนสาวที่แฮร์รี่พอตเตอร์แลนด์ พร้อมกับกำลังดื่มด่ำบัตเตอร์เบียร์แก้วใหญ่ คาเมล่า คาเบโล นักร้องสาวคาเมล่า คาเบโล โพสต์ข้อความหนึ่งลงทวิตเตอร์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เธอบอกว่าสายเกินไปแล้วหรือยังที่จะเข้าร่วมกลุ่มแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ แอดอยากบอกเธอว่าไม่สายไปหรอกจ้า โคอี เกรซ มอเลส ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสอง สาวน้อยโคอีแต่งตัวจัดเต็มเป็นเบลทริกซ์เลสแตรงสำหรับวันฮาโลวีนในปีนั้น แล้วเธอก็โพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมกับแฮชแท็กถึงเบลทริกซ์ เฮเลนา บอนแฮมคาร์เตอร์ และแฮร์รี่พอตเตอร์ ดเวน จอห์นสัน เดอะร็อกโพสต์ข้อความหนึ่งลงทวิตเตอร์ซึ่งแสดงถึงความภาคภูมิใจว่าตัวเขาเองนั้นได้อยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟ เจ้าชายแฮร์รี่ เจ้าชายวิลเลียม และดัชเชสเคท ในปี สองพันสิบสาม ทั้งสามพระองค์เสด็จไปเยี่ยมกองถ่ายแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ Warner Brothers Studio ในลอนดอน ซึ่งในวันนั้นทั้งสามได้รับบทเรียนเกี่ยวกับการใช้ไม้กายสิทธิ์อย่างถูกต้อง บารัก โอบามา ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันเก้า อดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาอย่างบารัก โอบามา เขาบอกกับ เจ เค Rowling ว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของหนังสือชุดนี้ และยอมรับด้วยว่าเคยอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ให้ลูกสาวมาเลียกับซาชาฟังก่อนนอนทุกคืน
J K. Rowling's Her first Harry Potter book was rejected twelve times before it was finally published.
และนี่ก็คือคนดังบางส่วนเท่านั้นครับ ที่ออกมายอมรับว่าพวกเขาชื่นชอบ และหลงใหลโลกเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์เห็นอย่างนี้แล้ว ใครที่ยังไม่เคยอ่านหรือไม่เคยดู Harry Potter ลองไหมครับ ลองเปิดใจอ่านเปิดใจดู ลองก้าวเข้ามาอยู่ในโลกของผู้วิเศษดูสักครั้ง แต่ขอเตือนว่าถ้าก้าวเข้ามาแล้ว คุณจะหาทางออกไม่เจออย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือถ้ามีปุ่ม Super Thanks ด้านล่าง ก็สามารถกดได้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดอีกทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ